สวัสดีครับผมอาร์มจากบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำอีกหนึ่ง item นะครับเป็น item ที่มันช่วยทำให้เราลดอาการเหนื่อยล้าจากการตัดหญ้าของเราได้ดีมากๆทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องชุดพวกสายสะพายมากๆเลยเพราะว่าสายสะพายที่ดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้ balance เครื่องได้ดีขึ้นนะครับแล้วทำให้ลดอาการเมื่อยล้าได้ดีเพราะว่ามันจะกระจายน้ำหนักของตัวพวกเครื่องตัดหญ้าเนี่ยกระจายให้มันรับกับสรีระร่างกายของเราสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยนำของแบรนด์ Husqvarna ซึ่งเป็นสองรุ่นที่เขานำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้ที่อาร์มได้เคยไปรีวิวเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นตัวสายสะพาย Husqvarna ตัวรุ่นของ ห้า สี่ หนึ่ง อาร์ เอส ซึ่งก็ต้องบอกว่าสายสะพายตัวนี้เองเนี่ยสำหรับตัวที่ผมเคยรีวิวไปผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีมากแล้วนะครับมันก็เหมาะสมมากๆแล้วนะครับในการใช้งานทุกวันนี้เองอาร์มก็ได้มีการยังใช้อยู่สำหรับตัวสายสะพาย Husqvarna สำหรับทั้งสองรุ่นนี้มันคือรุ่น Husqvarna BALANCE XB นะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Husqvarna BALANCE XT สอง ถามว่าความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้มันมีความแตกต่างยังไงบ้างผมจะมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือตัว เอ็กซ์ พี Balance สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากสายสะพายตัว Husqvarna ตัว เอ็กซ์ พี ตัว ห้า สี่ หนึ่ง ตัวธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้าง body เนี่ยต้องบอกว่าตัวสะพายบ่าคู่เหมือนกันงานตัวเดียวกันแต่ที่จะเพิ่มมาคือตัวตัวประคองเอวนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างกันไปอันดับต่อมามันจะเป็นด้านหลังตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยคือเขาจะเอาไว้ support สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังนะครับที่เป็นแบบแบตเตอรี่ของทาง Husqvarna เขาก็จะมีตัวนี้เอาไว้เป็นตัวเสียบเป็นตัวเสียบสำหรับแบตสำรองสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ดึงประคองสำหรับท่านที่มีตัวที่ไม่สูงมากถามว่าแล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะแตกต่างจากตัว ห้า สี่ หนึ่ง ตัวรุ่นธรรมดาคือตัวนี้ครับตัวนี้เขาจะทำมาได้ดีกว่าเป็นพลาสติกโพลิเมอร์ เอ บี เอส อย่างหนาอย่างแข็งนะครับแล้วก็จะมีนวมให้มีนวมให้อย่างนุ่มเลยแล้วก็จะมีตัวปลดเร็วให้นะครับตัวปลดเร็วก็คือตัวนี้ครับมันจะดึงผลักโยกออกมาอย่างนี้นะครับมันก็จะปลดเร็วเราสามารถเอาเครื่องวางได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเกี่ยวตะขออย่างนี้ถามว่าวิธีการใส่ใส่ยากไหมใส่ไม่ยากครับ ใส่แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะทำไมต้องให้ความสำคัญกับชุดสายสะพายเยอะขนาดนี้สำหรับตัวของอาร์มเองนะครับมันมีความทำให้ถ้าสมมติบางท่านที่แบกเครื่องตัดหญ้าระยะเวลานานๆนะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้าตัวนั้นเนี่ยมีน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด กิโลบางรุ่นก็เก้ากิโลถามว่ามันจะมีความเมื่อยล้ามากๆถ้าเกิดว่าท่านใช้สายสะพายที่มันไม่ดีไม่สามารถที่จะปรับตามสรีระของเราได้เท่าที่ควรอย่างของ Husqvarna เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับข้อดีของเขาคือการปรับเข้าสรีระของเราปรับได้ง่ายมากอย่างตัวสะพายบ่านะมันจะมีรูให้เราเกี่ยวอย่างนี้นะดึงงี้ ดึงงี้ ดึงให้มันกระชับตัวเรานะครับตัวคล้องเอวนี่ดึงมันค่อนข้างที่จะดึงง่ายตัวนี้เป็นตัวสายสะพายนะครับเราก็ดึงเราก็ดึงที่ตัวนี้ก็ได้นะอ่ะเพื่อพอสายสะพายที่ดีอ่ะพอมันปรับกระชับตัวได้ง่ายนะครับคือบางทีอ่ะการปรับตัวเปล่าอย่างเงี้ยมันปรับง่ายเกรดราคาเท่าไหร่ก็ปรับได้ถ้าปรับตัวเปล่าถ้าถามว่าปรับตัวเปล่าบางทีเราไม่รู้หรอกครับเราไม่ทราบหรอกว่าการที่เราปรับตัวเปล่ามันจะพอดีไหมดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการสะพายเครื่องตัดหญ้าเข้ามา เนี่ยนะครับพอเราใส่สายสะพายไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับ set balance สำหรับเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีเครื่องตัดหญ้าแล้วการปรับเซตอ่ะมันจะปรับได้ยากถ้าเป็นสายสะพายรุ่นทั่วไปอ่ะถามว่าอย่าง Husqvarna เนี่ยคุณสามารถทำอย่างนี้ได้เลยคุณสามารถที่จะหา balance สำหรับเครื่องตัดหญ้าของคุณว่าคุณจะเอาต้องการ balance ให้เครื่องมันมีหน้าทิ่มลงอย่างนี้หรือว่าต้องการแบบไหนเราสามารถปรับด้วยได้เลยในกรณีที่เรามีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วอย่างถามว่าอย่างชุดตัวปลดเร็วปลดยังไงใช้ยังไงปลดอย่างนี้นะครับปลดอย่างนี้ปลด เราก็วางเครื่องได้เลยถามว่าพอเราเครื่องมาแล้วเราจะทำไงต่อนี่เลย เราเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับสมมุติว่าบางท่านรู้สึกว่าสมมติปรับกระชับตัวเกินไปมันอึดอัดเราสามารถที่จะขยายได้เลยมันขยายง่ายมากสมมติมันหลวมเกินไปเราก็ปรับให้มันตึงแต่สำหรับผมฮะสำหรับเทคนิคผมเองนะครับควรที่จะปรับให้มันแนบชิดตัวที่สุดเลยเพราะว่ามันจะ balance เครื่องตัดหญ้าให้ดีอย่างตัวนี้ผมปรับมัน balance ดีนะครับเวลาเราไปตัดอ่ะมันจะลดภาระการแบกน้ำหนักบ่าใดบ่าหนึ่งแต่ถ้าเราปรับดีมันจะ balance ให้น้ำหนักมาลงทั้งสองบ่ามันจะลดอาการเมื่อยล้าของเรามากๆเลยครับสำหรับสายสะพายตัวนี้มาดูที่ตัวต่อมาเลยดีกว่านะครับมาดูที่ตัวท็อปเลยว่ามันมีความแตกต่างจากตัว XB ยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายสะพายตัวท็อปสุดของทาง Husqvarna ก็ชื่อรุ่นว่า BALANCE XT สอง BALANCE XT สอง ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยถามว่าสิ่งที่มันแตกต่างแตกต่างในเรื่องอะไรบ้างนอกจากสีที่เราเห็นหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวชุดสายสะพายมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าถามว่าความนุ่มเนี่ยมันนุ่มเหมือนกับตัว XB ไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้นุ่มเท่ากับเหมือนตัว XB แต่เนื้อวัสดุมันจะมีความดูแน่นหนาและแข็งแรงกว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวชุดนี้เขาก็จะมีตัวคล้องรัดเอวมาให้แต่ตัวรัดเอวอ่ะเขาจะทำเหมือนคล้ายๆตัว safety belt เข็มขัดนิรภัยรถยนต์เลยแล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกได้ด้วยนะครับก็ง่ายนะแล้วที่สำคัญก็จะมีตัวปลดเร็วมาให้กับเหมือนตัว XB เลยปลดเร็วมาให้เนื้อวัสดุงานต่างๆต้องบอกว่า มีความพรีเมียมกว่าในเรื่องของการแบบเก็บงานนะครับตัวนี้ก็จะมีการเก็บงานที่ดีกว่าแต่อย่างเนื้องานวัสดุเนี่ยผมว่าเป็นเนื้อตัวเดียวกันแล้วที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยคือต้องบอกว่าสามารถใช้กับได้ทุกคนเลยโดยส่วนใหญ่สายสะพายทั่วไปเขาจะออกแบบมาให้อาจจะเป็นพวกคุณผู้ชายหรือว่าอาจจะเป็นออกแบบมากลางๆนะครับไม่ได้แบบว่าตายตัวส่วนใหญ่นะสำหรับคนที่ตัวเล็กนะครับรูปร่างเล็กหรือว่าคนที่มีความสูงไม่เยอะมากเนี่ยก็อาจจะปรับแล้วมันไม่ค่อยกระชับตัวเท่าไหร่แต่สำหรับตัว Husqvarna XT2 ต้องบอกว่าด้านหลังที่ทุกท่านเห็นเป็นรูๆอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะปรับตัวสายสะพายให้มันเข้ากระชับตัวสำหรับคนที่มีรูปร่างเล็กหรือว่ามีรูปร่างใหญ่สามารถที่จะขยายได้โดยการที่เรากดปุ่มตัวนี้นะครับกดปุ่มตัวนี้ออกมาสมมุติว่าเราเป็นคนตัวเล็กเราก็อาจจะมาไซส์ M ก็ได้ไซส์ S ก็ได้นะครับอ่าก็อย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่ตัวเล็กๆสามารถปรับให้มันต่ำลงมาได้แต่สำหรับผมเองผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนเนาะผมก็ต้องขอเป็นสักเบอร์ L ดีกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จากตัวสายสะพายตัว BALANCE XT2 ตัวนี้นะครับในเรื่องของท่านจะเห็นไหมครับว่ามันจะไม่ได้มีตัวรูคล้องแบบนั้นแต่เชื่อไหมครับว่าปรับง่ายเหมือนกันอ่ะ ผมขออนุญาตคล้องนิดนึงนะครับ นี่ปึ๊บนะครับถามว่าวิธีการปรับปรับยังไงนี่ครับจับที่ตัวปลายปลายที่เขามี Husqvarna เนี่ยจับแค่นี้แล้วก็ดึงดึง ดึงให้แน่นนะครับถามว่าอะไรยังตัวเอวเนี่ยปรับยังไงดึงยังไงอ่ามันดึงได้เลยแต่ถามว่าเวลาปลดอะปลดยังไงต้องปลดที่ตัวนี้นะครับปลดที่ตัวนี้นะแล้วก็ดึงออกมามันจะค่อนข้างที่จะกระชับตัวเรานะปลดอย่างนี้แล้วสำหรับตัวนี้นะลูกค้าบางท่านก็จะถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรต้องบอกว่าถ้าคนปกติอะอย่างผมนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมดึงแค่นี้ผมปรับให้มันขึ้นมาให้มันพอดีตัวผมสามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่สำหรับบางท่านเนี่ยที่มีความสูงไม่ได้สูงมากการดึงอย่างเงี้ยมันอาจจะสุดแล้วมันอาจจะไม่เพียงพอถ้ามันไม่เพียงพอแล้วทำยังไงเราสามารถที่จะปลดตัวนี้นะครับ ปลดตัวนี้นะ ปลดตัวนี้ออกมาแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาให้มันมีความสูงที่เพิ่มขึ้นได้ของตัวหูเกี่ยวสายสะพายแต่ถ้าสำหรับท่านที่ตัวใหญ่อย่างผมหรือว่าตัวไซส์ปกติมาตรฐานน่ะคือไม่จำเป็นจะต้องใช้อย่างนี้ก็ได้หรืออยากจะใช้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ผมเองผมจะชอบใช้มาเสียบตรงนี้นะครับมาเสียบตรงนี้จะรู้สึกดีกว่านะครับรู้สึกดีกว่ารู้สึกกระชับกว่าสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวนี้เองอ่ะถามว่าในเรื่องของการปรับ balance มันดีพอกันแต่ตัวเนี้ยถึงสายสะพายมันจะไม่ได้นุ่มเหมือนกับตัว XB ไม่นุ่มเหมือนเท่ากับตัว ห้าสี่หนึ่ง นะครับก็ต้องบอกว่าสายสะพายเขามีความที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันก็สามารถที่จะกระจายน้ำหนักเนี่ยไปที่บ่าเราได้ค่อนข้างเยอะกว่าเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะครับสมมุติว่าเครื่องเราผมปล่อยเนี่ยเฮ้ยมันยังไม่ค่อยได้ balance ดีผมก็ขยับได้เลยนะครับมันก็ปรับง่ายเหมือนกันปรับง่ายเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยอ่ะแต่สมมุติว่าอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ดีผมก็ดึงอ่ะดึงทีละฝั่งอ่ะผมก็ดึงนี่เลยอืม อ่ะดึงเลยอืมเนี่ยดึงง่ายดึงค่อนข้างง่ายมากนะครับสำหรับตัวสายสะพายตัวนี้มันกระจายแรงได้ดีกว่าตัว XB ถ้าถามว่าในการปรับต่างๆเนี่ยคือปรับได้ง่ายเหมือนกันแต่ option ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยต้องบอกว่า XT2 เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับทุกท่านเลยที่คุณจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอ้วนเหมือนอย่างผมสามารถที่จะใช้ได้ทุกคนเลยนะครับตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากสำหรับสรีระของแต่ละท่านนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนรูปร่างปกติหรือว่าเป็นคนตัวอ้วนอย่างผมไม่ได้เป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ให้ใครใช้ด้วยก็เล่นเป็นตัว XB ก็ได้ถ้าบางท่านบอกว่าเอ้ยเผื่อแบบแฟนเอาไปใช้ด้วยนะครับเผื่อน้องเอาไปใช้ด้วยเผื่อญาติเอาไปใช้ด้วยแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะซื้อเป็นตัวไหนยังไงดีผมแนะนำว่าเป็นตัว XT2 เนี่ยคือจบที่สุดก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายสะพาย Husqvarna ทั้งสามรุ่นนี้นะครับในส่วนของสนนราคานะครับผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ